สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปังปอนนะคะ
อุ้มค่ะ
ที่ปรึกษาการขายบริษัท โตโยต้า เอ็มไพร์ สาขาบางบอนค่ะ
และเป็นแอดมินประจำช่อง CARZONE TH ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่เพจ Toyota Empire Society นะคะ วันนี้เราสองคนจะมา
ค่ะ
รีวิวรถนะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปอย่างเป็นทางการนะคะ จากทาง
ค่ะ
Toyota นะคะ
ค่ะ
ก็คือรุ่นนี้ค่ะ วันนี้เรานำเสนอในรุ่น Toyota Hilux REVO Smart Cab Z Edition นะคะ
ค่ะ
คันที่เรามาจอดคันนี้เป็นสีเทาดำหรือ Grey Metallic นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นรุ่น
ค่ะ
สองจุดสี่ Entry Standard ค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นตัว Entry ก็คือ หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ใน สอง รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รุ่นถัดไปเลยค่ะ
ค่ะ เรามาต่อกันในส่วนของรุ่น Mid นะคะ สองจุดสี่ Mid Standard นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ และตัว สองจุดสี่ Mid Standard ตัวออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะจะเป็น สองจุดสี่ มิดค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ แล้วก็ สองจุดสี่ มิดเกียร์ออโต้นะคะ จะอยู่ที่ สอง เจ็ดหมื่น เอ้ย ขอโทษค่ะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็สรุปง่ายๆในเกรดรุ่นของ Z Edition Smart Cab นะคะ ก็จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกียร์ธรรมดาเราจะต้องไปดูในรุ่นของ สองจุดสี่ Entry Standard และ Entry ค่ะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เราก็จะต้องดูในรุ่นของ
ค่ะ
Mid นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่ามันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างนะคะสำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลย
ด้านหน้าค่ะ
กระจังหน้า
คุณบางปอยเป็นไงบ้างคะ ด้านหน้า
กระจังหน้า กระจังหน้าออกแบบดีไซน์ใหม่เลยนะคะ ก็คือใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
เป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะคะพอมาพร้อมกับกันชน
ค่ะ
กันชนสีเดียวกับตัวรถนะคะ ออกแบบใหม่เหมือนกันค่ะ มีโค้งเว้าตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับช่องติดไฟตัดหมอกค่ะ
ค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ
แล้วก็
จะเป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding อยู่ในทุกเกรดรุ่นค่ะ
ใช่ค่ะ พร้อมไฟเบรกด้วยใช่ไหมคะคุณอุ้มอืม
ใช่ค่ะคุณบางปอนค่ะ
แล้วก็ด้านในตัวรถนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะทุกเกรดรุ่นเลยก็คือ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องเสียงตัวใหม่นะคะ เครื่องเสียงหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสค่ะ รุ่นนี้จะรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ รองรับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดค่ะ ในทุกเกรดรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่น Standard ยันรุ่นท็อปเลยค่ะ ถัดมานะคะคุณอุ้มเรื่องการรับประกันที่เพิ่มเติมขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะทาง โตโยต้านะคะ มอเตอร์เขาจะให้มาในส่วนของการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่นะคะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ แล้วก็ฟรีเช็คระยะถึง หนึ่งแสน กิโลค่ะ
ค่ะเพิ่มเติมจากเดิมนะคะที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล แล้วก็เช็คระยะฟรีเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลนะคะ ก็คือเพิ่มให้ได้ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่คุ้มสุดๆสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นสำหรับ Hilux Revo นะคะ ก็คือตัวนี้สำหรับกลุ่มลูกค้า Toyota Privilege Mall หรือว่ากลุ่มลูกค้า
ใช่ค่ะ
Toyota เก่าเนาะก็จะได้เป็นเริ่มต้นที่ดาว
ใช่ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะหรือเลือกรับดอกเบี้ยที่
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะพร้อมขับฟรี
ใช่แล้วค่ะ
เก้าสิบ วันได้เลยค่ะ อันนี้จะต้องลูกค้าจะต้องดาวที่
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผ่อนชำระก็คือ
ค่ะใช่
สี่สิบแปด งวด ก็จะได้รับแคมเปญนี้ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องสนใจในแคมเปญรายละเอียดนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูหรือว่าโหลดแอป Toyota Privilege Mall ได้เลยนะคะ เข้าไปเช็คสิทธิ์กันได้เลยค่ะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือแคมเปญใดๆนะคะ ก็
ค่ะ สามารถติดต่อเราสองคนได้นะคะ ที่ช่อง Carzone TH ค่ะ
หรือจะติดต่อที่มาที่ทางโชว์รูมนะคะ Toyota Empire Society ทาง Inbox นะคะ หรือว่าจะติดต่อทางสาขาได้เลยนะคะ สำนักงานใหญ่สาขาตลิ่งชัน ก็ call center จะอยู่ที่ ศูนย์ สอง สี่สี่
ค่ะ
แปด แปด สอง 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 ค่ะ แล้วก็สาขาบางบอนนะคะ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง แปด เก้า สอง สี่ เก้า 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 ค่ะ จะมีทางทีมงานแล้วก็พนักงานคอยต้อนรับดูแลให้ความให้รายละเอียดของแคมเปญต่างๆกับลูกค้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะ ลูกค้าที่อยากชมคลิปเพิ่มเติมในเรื่องของออปชันรายละเอียดตัวรถในรุ่นต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถกดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง Carzone ที เอชไว้ได้เลย
ใช่ แล้วก็
เดี๋ยวทางทีมงานเราจะรีบตัดต่อ
ค่ะรีวิวเรื่องรถแล้วก็ลงไว้ที่ทางช่องนะคะ
มานำเสนอลูกค้าให้ได้ชมกันเต็มๆเลยค่ะ วันนี้เราสองคนก็ลากันไปก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ